ชิบหายแล้ว น้ำรั่ว น้ำหล่อเย็น น้ำหล่อเย็นเย็น หวาดเสียวเลยทีเดียว โอเค ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับช่อง RACER R6 แล้วนะฮะ วันนี้เราจะไปหาถ่ายรูปใกล้ๆที่เดิมนะครับผม <sighs> ร้อนชิบหาย อันนี้ก็นัดน้องๆไว้แล้วนะฮะ ไปจอดไหนกันวะน่ะ เฮ้ย จอดไหนกันวะ อ๋ออยู่นู่น ไม่เข้าปั๊มชิมเหรอ เฮ้ยปั๊มชิมวะสั้น ปั๊มชิมเหรอฮะแพง ไปเร็ว มาสายก็ชาวบ้านเขาเลยเนี่ย ดูดิ25 นาทีเนี่ย ตั้งแต่บ่าย 3กว่าๆ เฮ้ย เอาไอ้คนนั้นมาด้วยนะไอ้คนนั้นน่ะ เฮ้ย โอ้โห เพื่อนรักไม่ได้เจอกันมานาน เฮ้ยเป็นไซโคสักทีมา ที่รัก ที่รักไปไหนมา ที่รัก กิมิโตโอ้ย
เดี๋ยวตูด
ฮะ ใช้ เป็นเด็กใช้อยู่บ้าน
สภาพตัวโล่ง
ไปเดี๋ยวเราตัดไปนะที่รัก เออว่ะ นี่น้องเวิร์กก็เปลี่ยนแฮนด์หมอบมาแล้ว เออว่ะไหนลองดิ เออ ขี่ง่ายกว่าเดิม พี่ว่าชอบพี่ชอบแฮนด์นี้มากกว่า ก็เป็นเสียงอะไรแก๊ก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  เอ๊ะเขากลับมาแล้วรันวงการ <laughs> กลับมารันวงการแล้วอ่ะ หายไปนานเลยนะเราอ่ะ <laughs> เพื่อนต้าเพื่อน <laughs> เพื่อนต้าเราติดโควิด ติดกี่วัน กี่เดือนละ โอ้3 ปีเลยเหรอ โอ้โห ประมาณ เดือนเกือบเดือนครึ่ง เอาไว้ก่อน มันจะแย่งกันออกทำไมวะเนี่ย เวิร์กมันคือไปจี้ตูดรถเขาใช่ล่ะ วันนี้เราก็อยู่ครบกลุ่มเกือบครบคนทั้งกลุ่มเลยแล้วกันนะฮะกลุ่มมี20กว่าคนทุยเกือบครบได้ไงอยู่กัน 3-4 คนเนี่ย เอาเป็นว่า จะพูดว่าเกือบครบก็ได้นะ เกือบครบคนที่มาบ่อยๆอ่ะ ไม่รู้ว่าใครมาบ่อยบ้างจำไม่ได้เหมือนกัน แต่รู้ว่ามาบ่อยสุดก็ประมาณ10คนได้อะ นี่ครึ่งหนึ่งของ10คนเหรอวะเนี่ย นี่เพื่อนต้าผมกลับมารันวงการแล้วเนื่องจากเป็นโควิดนะครับผม เพิ่ง หายไปประมาณ หลายเดือนอยู่นะ หายไปหลายเดือนเลย ว้าว ก็ ไม่รู้จะไปที่ไหนดีนะ เพราะว่าทริปไกลๆน้ำมันก็แพงก็ หาขี่ใกล้ๆเนี่ยเนาะทุกคน นานๆทีได้เจอเพื่อนเจอฝูงได้คุยกันสนุกกว่าการออกทริปอีกนะ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ ผิวผิวผิวนิ้วผิวมากเลยเนี่ย ต้องระวังรถฝั่งขวานะ เผื่อเขามาเร็ว มาเร็ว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  ด้านหลังมีรถไหมอ่ะขอวอร์มยางหน่อยยางเพิ่งไอ้นี่โซ่มา โอเค เคลียร์ ยางล้อนั่นแหละน่าจะหลุดหมดละ ไม่รู้อะไรมันเสียงก็แก๊กก็แก๊กอยู่ข้างใต้ถังวะ เบรกหลังไม่อยู่เลยอ่ะ <laughs> เบรกหลังก็ไม่ร้อนวะ โอ้ เทสเบรก
จอดข้างผมเลยจอดข้างผมเลย ไม่สนไม่สนจอดข้างผมเลย
อะไรนะ
จอดข้างผมเลยผมมาแล้ววันเนี้ยผมมาแล้วจอดข้างผมเลย
เออได้
คือล้มแต่แกซ้อนเว็บใครวะ
จักไม่รู้
ไปไม่รู้ใครอ่ะ ไม่ต่อหน้าต่อตา
<laughs>
หลุดไปเลยอ่ะโควิดตั้งนานหลุดดีดไปเลยอ่ะไปคู่อ่ะ แล้วเขาไม่มีใครรู้สักคนอ่ะแม่งหลุดแบบเงียบๆอ่ะ
เอ๊ะน้องผมออกจากถ้ำมาได้แล้วเอาไอ้เหี้ย เอาแม่น้ำเลยเหรอ ไอ้เหี้ยมาใกล้จังวะ
ไม่จุกลมหาย
อ้าว
จุกลมแล้วหาย
หาจริงอะ ไอ้สัตว์
ไม่หายหรอกมันอยู่ท้อง
ไปแล้ว อันนี้เรามา มี R3 อันนี้แชมป์โลก นี่แชมป์โลกทปักเลสกาลิโอกู แชมป์โลกปี 2021 สิ้นสุดฤดูกาลพอดีนะ โอเคเราก็จะฉลองแชมป์มัน โอเคไปทุกคนก็มีคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าหากลับเนาะหรือว่าเอาอะไรก็แล้วแต่นะ บ๊ายบาย ชิบหายแล้วน้ำรั่ว น้ำหล่อเย็น น้ำหล่อเย็นเย็น คิดว่าน้ำแตกแล้วล่ะ โอ้ หวาดเสียวเลยทีเดียว